คือคู่แข่งมื้อนี้เด้อครับเด้อพ่อใหญ่ตัวกับบ่าวแพ้เฮาเก่ากับสดครับพ่อใหญ่ตัวนี่หาปลามาจากปีเกาะ
ยี่สิบปี
ยี่สิบปีบ่าวแพ้เฮาลุ่งขึ้นมาใหม่ได้จักปีละหาปลามัน
สี่ห้าปีเลยครับ
สี่ห้าปีโอ้ถือว่าต่างสั่นกันหลายเนาะครับก็มาเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นสดขึ้นมา เอ้า สู้เต็มที่แม่นบอกพ่อใหญ่ตัวมื้อ
สู้สู้
บ่าวแพ้ก็สู้คือกัน
สู้ครับ
อ้าวสู้อ้าวรอชมรอบที่สี่ครับ อ้าว สวัสดีครับพบพอกันมื้อนี้เสาร์วันเสาร์ที่ยี่สิบหกเนาะครับเนาะ เสาร์วันเสาร์ที่ยี่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ที่ริมแม่น้ำโขงคือเก่าครับ มาหาปลาคือเก่า มื้อนี้ก็สิมีการแข่งขันการหาปลามานอีกรอบหนึ่งเนาะครับเนาะ การแข่งขันหาปลามานอีกรอบหนึ่ง สิเอาคนเก่าๆที่หาปลามานาน หลายสิบปีครับมื้อนี้ มาใส่กับ อันนี้ มาใส่กับอันคนหาปลาใหม่คนหนุ่มรุ่นใหม่หาปลาครับมื้อนี้ว่าผู้ใดสิ ได้ปลาหลายกว่ากันได้ ได้น้ำหนักหลายกว่ากันเอาน้ำหนักเป็นเกณฑ์เนาะครับเนาะสิแข่งกัน
ผู้บ่าวเรือน้อยคือว่า
สิเอาสามรอบหรือสิเอาสี่รอบ เอาสี่รอบหรือสาม
เอาสี่
เอาสี่รอบครับเพิ่นว่าสิแข่งสี่รอบเนาะครับเนาะมื้อนี้เนาะแข่งขันสี่รอบ
แล้วผู้บ่าวเรือน้อย
ก็มาติดตามไปนำกันเลยเด้อครับเด้ออ่ะผมก็สิพาไปพบกับคู่แข่งมื้อนี้เลยครับ อ้าวก็มาเบิ่งคู่แข่งหาปลามาเหมือนนะครับมา พบกับพ่อใหญ่ตัวเฮา คนแรกครับ สายาเพิ่นพ่อใหญ่หมวกลายนี่แหละครับ พ่อใหญ่หมวกลายกับผู้บ่าวเรือหน่อยแล้วแต่สิเอิ้นในล่วงหาปลานี่ครับนี่เพิ่นกำลังนอนเปรอคิวอยู่ครับ ก็สิมาถามเพิ่นว่า พ่อใหญ่ตัวมื้อนี้ว่าสิแข่งหาปลามานี่มั่นใจส่ำใดเนาะครับ
มั่นใจห้าสิบห้าสิบเลย
ห้าสิบห้าสิบเมื่อวานนี่ได้จักกิโลก็เมื่อวานนี่
ว่าใน ประมาณสิบห้าโลนี่ละ
โอ้เมื่อวานเพิ่นได้สิบห้าโลครับมื้อนี้เพิ่นก็เลยว่าเมื่อวานเพิ่นว่าเพิ่นได้หลายเพิ่นก็เลยสิมาแข่งกับ บ่าวแพ้เฮาครับบ่าวแพ้เฮาคนนนนมรุ่นใหม่ครับหาปลาก็ประมาณขึ้นมาคือกัน กันแม่นว่ามวยก็มวยพร้อมสดครับก็มา ไป สอบถามบ่าวแพ้เบิ่งเลยเนาะครับเนาะเอ้าผู้เพิ่นก็อยู่ในเรือเพิ่นพุ่น มื้อนี้เสื้อสีส้มหมวกสีแดงครับ ก็มาสอบถามเพิ่นเลยว่าเพิ่นมั่นใจส่ำใดสิแข่งกับรุ่นใหญ่รุ่นเก่าได้ครับมื้อนี้ อ่าเป็นไดบ่าวแพ้เฮาว่าสิเอาแข่งหาประมาณกับรุ่นใหญ่รุ่นเก่ามื้อนี้
ครับครับ
มั่นใจส่ำใด
ว่าประมาณอยู่ครับ
อืมมั่นใจพอประมาณคิดว่าสิเอาชนะได้อยู่แม่นบ่
น่าจะอยู่ครับ
น่าจะว่าซั่นแข่งสี่รอบเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับครับ
สี่รอบสรุปก็สิให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งว่าแต่ละรอบครับว่าผู้ใดได้มาส่ำใดเด้อครับเด้อก็คือเก่าที่เคยแข่งมาแล้วครับอ้าวก็ติดตามไปนำกันครับ
ครับ
พุ่นละช่วงบ่ายๆพุ่นละครับก็สิมาสรุปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งครบสี่รอบ ก็มาเบิ่งไปนำกันครับติดตามไปนำกันเด้อครับเด้อ เข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้วครับคู่แข่งหาปลาหมานวันที่ยี่สิบหกเนาะครับเนาะ พ่อใหญ่ตัวหมวกลายเฮาเข้ามาแล้วครับ กลับมาเบิ่งไปนำกันเด้อครับเด้อมาเบิ่งไปนำกันว่าเพิ่นสิหมานซำใดรอบแรกของเพิ่นครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาเบิ่งนำกันครับ มาเด้อกองเชียร์เฮาเด้อมาเด้อ
พูด
กองเชียร์เฮา มาเบิ่งพ่อใหญ่ หมวกลายพ่อใหญ่ตัวเฮาโอ้มารอบแรกนี่ครับ
หกเจ็ดแปดเก้าโตสิบหนึ่ง
มารอบแรกได้สิบว่าซั่นพ่อใหญ่สวยผู้เป็นกรรมการนับนับเบิ่งแล้ว เพราะว่าแซมเก่าเฮาเพิ่นมานับเพิ่นมาเป็นกรรมการเนาะครับเนาะได้สิบ พ่อใหญ่ตัวเฮา
ว่าแต่บ่สิบซั่นบ่
สิบว่าซั่น
อ๋อนี่สิบดีตัว
เออรอบแรกของพ่อใหญ่ตัวเฮาคู่แข่งหาปลาหมานกับบ่าวแพ้มื้อนี้
นี่เนาะ
ได้สิบโต
สองโล
เข้ามารอบแรกได้สิบโตพ่อใหญ่ตัวเฮา โอ้ดีใจขึ้นหลายเติบว่าซั่นมีกำลังใจพูนสู่ว่าซั่น เอาไปมามวยก็มวยกระดูกแข็งขนาดนี้นี่มวยเก๋าสุกหาปลามาหนีห้วย
เช้าก็ปีเลย
เศร้ากว่าปีเลยเพิ่นว่าหาปลามาหนี บ่าวแพ้อันคันว่าอันคันแม่นมวยก็มวยสดๆขึ้นมาได้
อ้อมสุดเลยแล้วครับ
เพราะว่าเมื่อวานเพิ่นได้ ปลาเพิ่นก็เลยมาท่าแข่งพ่อใหญ่ตัว เอาก็ติดตามเด้อพี่น้องเด้อติดตามเด้อพี่น้องติดตาม ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเด้อครับที่เข้ามาติดตาม ก็อันนี้ไปหลายมื้อเติบเนาะครับบ่ได้มาแข่งกันเพราะว่าปลาบ่ค่อยหลายมามื้อนี้เมื่อวานมีปลาอีกก็เลย มื้อนี้เพิ่นก็เลยมา จัดแข่งกันอีกครับ ในท่าหาปลาบ้านปกห้วยม่วงตำบลเหล่างามอำเภอโพไซจังหวัดอุบลเฮาเด้อครับเด้อ
ครับขอบคุณครับที่ติดตาม
นี่คือล่วงหาปลาท่าบ้านเป่าห้วยม่วงครับก็ขอบคุณเด้อครับผู้ใดติดตามผู้ใด
เอออยากได้ผู้ใดปลาเมื่อกินก็มาซื้อเอาทั้งนี้ละ
เออถ้าผู้ใดอยากได้ปลาไปกินสดๆก็มาเอาทางพ่อใหญ่ตัวเพิ่นว่ามีให้ครับ สำหรับมื้อนี้มีแล้วครับมีแล้วท่าหาปลาบ้านปกห้วยม่วงเฮามีปลาแล้วเด้อครับเด้อ เอาก็ติดตาม คู่แข่งเพิ่นกำลังสิเข้ามาครับเพิ่นก็ติดๆกันเข้ามานี่แหละครับเอ้าก็จังติดตามไปนำกันครับ ก็เข้ามาแล้วเด้อครับเข้ามาแล้วเด้อครับคู่แข่ง พ่อใหญ่ตัวมื้อนี้ครับบ่าวแพ้เฮา คันแม่นว่ามวยก็มวยสดมวยรุ่นใหม่ครับเข้ามาแล้ว นี่ก็แข่ง หาปลาก็มาเบิ่งกันครับมาติดตามไปนำกันครับว่าเพิ่นหมานซำใดรอบแรกเนาะครับเนาะ มาเบิ่งเลยครับมาเบิ่งเลย
ปลาเลี้ยงจำได้ปลาปักแซ่
มาเบิ่งนำกันครับตับติดตามมันเบิ่งนำกันครับ
ปลาตัวเดียว
สายละปลา
นี่นะปลาตะเพียนหน่อยตัวนี้
โอ้ ย รอบแรกเป็นจังสีเด้อพี่น้องเด้อบ่าวแพ้เฮาคู่แข่งได้ปลาตัวหนึ่งแต่ว่าตัวใหญ่อยู่ครับตัวใหญ่อยู่ครับปลาตะเพียน อ้าวก็บ่ทันเป็นหยังครับบ่ทันเป็นหยังรอบแรกเหลืออีกสามรอบครับเหลืออีกสามรอบบ่ทันเป็นหยัง
นี่ ว่าถือก็ตัวเดียวนี่
อืมเด้
จนจิจุด
จับโอ้ตัวใหญ่เติบเลยครับผม รอบแรกบ่าวแพ้ได้มาตัวเดียวพอใหญ่ตัวเฮาได้มาสิบโตครับ อ้าวก็ติดตามรอบที่สองต่อไปเนาะครับเนาะ เพราะว่าบ่ทันเป็นหยังครับรอบแรกเหลืออีกสามรอบ
นี่ร้าน
เหลืออีกสามรอบ เหลืออีกสามรอบยังมีโอกาสครับยังมีโอกาส
บ่ค่อยค่อยเลยเจ้า
ยังบ่ทันว่าผู้ใดสิได้หลายสิได้น้อยครับ เหลืออีกสามรอบ อ้าวก็ติดตามไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อติดตามไปนำกัน มื้อนี้จังไดก็ฮู้ผลครับ สี่รอบฮู้ผลครับสี่รอบฮู้ผล ก็ติดตามไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ทางช่อง YouTube พาไปเบิ่งพาไปรวยครับติดตามไปนำกันครับ อ้าวก็เดินทางมาฮอดรอบที่สองของคู่แข่งมื้อนี้เลยเนาะครับเนาะ เดินทางมาฮอดรอบที่สองของพ่อใหญ่ตัวเฮาแหละครับ เข้ามารอบที่สองแล้ว ก็มาเบิ่งนำกัน ว่าสิเป็นไปจังใด พ่อใหญ่ตัวเฮาเที่ยวนี่คือแนมเห็นตั้งแต่น้ำเด้ อ๋อ
คุณเด้คุณเด้เห็นอยู่บ่
พ่อใหญ่ตัวได้ปลาเป็นใหญ่ตัวหนึ่งครับรอบที่สองเพิ่น บาดนี้แหละทั้งบ่าวแพ้สิเอากลับคืนผมว่าอาจารย์บ่าวแพ้เอากลับคืนอยู่เที่ยวที่สองนี่ ถ้าพ่อใหญ่ตัวเฮ็ดจังซี่ โอ้สิเป็นไปจังไดเด้อพี่น้องมื้อนี้นะติดตามเด้อพี่น้องเด้อ สิเป็นไปจังไดโตเดียวรอบนี้
เห็นมันก็บ่ทันออกมา
เพิ่นว่ายังบ่ทันออกมาสิออกมาใส่บ่าวแพ้คู่แข่งเพิ่นก็บ่จักรอบที่สองนี่ว่าซั่น มารอบนี้พ่อใหญ่ตัวใจตกจักหน่อยแล้วเด้อนี่
ยังยังอยู่ยังแปดสิบแปดสิบอยู่
เออ ยังแปดสิบอยู่เนาะ
เออ
ยังคิดว่ายังเสียชนะอยู่คือเก่า
คือเก่า
ในใจ
โอ้นี่นับยกแรกแล้วเนาะ
เออยกแรกเพิ่นได้ไปหลายแล้วพี่น้องแต่ยกสองมานี่เพิ่นได้มาตัวหนึ่ง บ่าวแพ้เพิ่นยกแรกได้ตัวหนึ่งมารอยกสองบ่าวแพ้ต่อไปครับว่าเพิ่นสิได้มาจากโต แล้วเราก็ติดตามกันมาครับ รอบที่สองกำลังออกคนละ รอบที่สองนี่แหละครับ ในตัวเฮาได้เข้ามาแล้วรอบสองยังบ่าวแพ้
อายุบ่ติดศูนย์
เออ รอติดตามต่อไปครับว่าสิเป็นไปจังใด เอาก็มาเบิ่งครับมาเบิ่งรอบที่สองของบ่าวแพ้คู่แข่งพ่อใหญ่ตัวเฮากลับเข้ามาแล้วครับ กลับเข้ามาแล้วกลับเข้ามาแล้วรอบที่สองของบ่าวแพ้เฮา
ไก่อกลูก
คนหนุ่มสดได้นี่ครับ
รถตำรวจรถดอกผมก็ได้
มาเบิ่งครับเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เอา
เมื่อยดิ
ใช้ละปลานี่
บ่มีบ่โตพ่อใหญ่
บ่มีคน
เมื่อยแล้ว
เอาละเด้อบ่าวแพ้เฮาคือเฮ็ดจังซี่เด้บานบ่าวแพ้
เมื่อยแล้วพี่น้อง แพ้นอกยังว่าแพ้นอกมือนี่แพ้นอก
เออ
ไปเถิกลานคิ้วเอาไปละสี่ตัว
พ่อใหญ่เถิกได้หลายได้อห่าสี่โต
เออ
รอบนี้บ่าวแพ้บ่ได้หยังพอโตเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเบิ่งรอบที่สามต่อไปครับ ก็บ่ทันยอมดอกว่าแพ้ว่ายังอีกสองรอบ
นั่งอีกมันต้องนอกรอบนอกรอบเลยนะ
อืม ยังอีกสองรอบว่าซั่นตอนนี้เติมพลังก่อนว่าซั่นผมขึ้นป้าหอดก็ไปกินน้ำเลยเพราะว่าบ่ได้ปลาพอโตเลยบ่ได้ปลดครับ
ยาวเกือบบ่ขึ้น
ก็ ก็รอเบิ่ง
มันหนักหลาย
ย้อนลึกกว่า
ก็เลิก
ย้อนลึกกว่าเก่าบ่
ง่ายเกือบสี่ว่า
เออย้อนลึกกว่าเก่าก็บ่มีปลาบาดนี้ เอาเสียจังสิแก้จังได๋ก็แก้เด้อยกที่สามเด้อขอนมาเด้อขอนมาเด้อ
ยกสี่นี่แก้ทั้งทรงทั้งเสือ
เอาเอาเอาติดตามต่อไปครับบ่าวแพ้รอบนี้บ่ได้พ่อโตแต่ว่าพ่อใหญ่ตัวได้มาตัวหนึ่งก็บ่ปัญญังก็ซ้ำว่า
มันมาย่อเย้ยกันนะประเดี๋ยวตัวหนึ่งขี่เรือเบียดเลยเกือบโค้ง
เออ โอ้เพิ่นเอามาให้เบิ่ง
เออ
พ่อใหญ่ตัวก็ได้ตัวหนึ่งบ่าวแพ้ก็ได้บ่ได้พ่อโตครับรอบที่สองเอา จังติดตามรอบที่สามต่อไปครับ โอ้ ก็พากันสาวมองกันสนั่นอยู่เนาะครับเนาะรอคิวต่อไป ผู้สาวมองก็ได้ พ่อใหญ่ตัวผู้แข่งขันมื้อนี้เฮาก็สาวมองอยู่ เด้ เบิ่งไปนำกันล่ะครับจนฮอดรอบที่สี่พุ่นละจังสิฮู้ผล ว่าเป็นจังใด ใครได้หน่อยได้หลายพ่อใหญ่ตัวเฮาก็ สร้างมองเตรียมรอบที่สามอยู่ครับ เตรียมรอบที่สามสิออก เอาเอามานี่คือคู่แข่งมื้อนี้เด้อครับเด้อพ่อใหญ่ตัวกับบ่าวแพ้เฮาเก่ากับสดครับพ่อใหญ่ตัวนี่หาปลามาจากปีเกาะ
ใช่
ยี่สิบปี
ยี่สิบปีบ่าวแพ้เฮาลุ่งขึ้นมาใหม่ได้จักปีแล้วหาปลามัน
สี่ห้าปีเลยครับ
สี่ห้าปีโอ้ถือว่าต่างสั่นกันหลายเนาะครับก็มาเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นสดขึ้นมา เอ้า สู้เต็มที่แม่นบอกพ่อใหญ่ตัวมื้อ
สู้สู้
บ่าวแพ้ก็สู้คือกัน
สู้ครับสู้
อ้าวสู้อ้าวรอชมรอบที่สี่ครับ
บ่ได้กันละก็จะสั่ง
อ้าว เอารอบที่สามของพ่อใหญ่ตัวเฮาเข้ามาแล้วเนาะครับเนาะ ก็มาเบิ่งไปนำกันครับรอบที่สาม มื้อนี้สิเป็นจังไดครับ
สองเจ็ด
โอ้รอบที่สามของพ่อใหญ่ตัวเฮาก็มาสองอันครับมาสองโตครับเป็นบ่พี่น้อง รอบที่สามเฮามาสองโต ก็รอบ่าวเพ่เข้ามารอบที่สามตอนนี้เพิ่นกำลัง สาวมองอยู่เนาะครับเนาะ เพิ่นกำลังสาวมองอยู่
เอ้ยคือเป็นแนวนี้มื้อนี้คือเป็นแนวนี้
ก็รอเบิ่งครับรอเบิ่ง ยังพ่อใหญ่ตัวบัดรอบแข่งฮอดมือแข่งแล้วมันคือมามาลบมากอยแนวนี้พ่อใหญ่ตัว
จังว่านี่เด้จังว่านี่แหละ
อืม
โอ้ยมองมันมีตา
<laughs> มื้อนี้
แพ้ได้ได้แพ้อยู่ได้อยู่ได้
ได้อยู่บ่
เออ
สาวขึ้นมาแล้วแม่นบ่
เออเห็นอยู่
อ้าวเพิ่นตัวเฮารอบสามก็ได้มาสองตัวเนาะครับเนาะ รอบบังหันเพิ่นได้ตัวหนึ่งสามรอบแล้วครับ ก็รออีกรอบเดียวพ่อใหญ่ตัวก็สิได้มาเบิ่งกันแล้วว่าผู้ใดสิได้ปลาน้อยปลาหลายครับ
สอง ปานนี้
ก็รอติดตามไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ให้มันครบสี่รอบจังสิมา สรุปว่าผู้ใดได้จักกิโลผู้ใดได้จักขีดครับ ติดตามไปนำกันครับพี่น้อง เอารอบที่สามเข้ามาแล้วครับรอบที่สามของบ่าวแพ้เฮาเข้ามาแล้วครับ
โลไปนี่แหละ
คู่แข่งหาปลามานมื้อนี้ครับ
ไปนี่แหละมันตัวใหญ่
ก็มาเบิ่งไปนำกันเด้อครับเด้อมาเบิ่งไปนำกันว่าเพิ่นสิมานซ้ำใด
ของแท้เนาะแท้ผมจะว่าหรอก
รอบที่สามแล้วได้ครับรอบที่สามแล้ว โอ้
ตัวบักใหญ่เลย
โอ้บ่าวแพ้เพิ่นได้มาหลายโตเลยครับรอบนี้ได้มาหลายโต
นี่นอกรอบเจ้ายังว่า
เอ อบ่าวแพ้ว่าสินอกรอบพ่อใหญ่ตัวได้ได้บาทนี่ เอา
ขังแล้วดิ
โอ้ คนเสียบ่าวแพ้หลายขนาดเด้อครับมื้อนี้เด้อ คนเสียบ่าวแพ้หลายขนาดมื้อนี้
สุดยอดพี่น้องสุดยอดพ่นฟาด
เออสุดยอดโพนปลาเพิ่นได้มารอบที่สามเพิ่นหลายครับ
โอ้ยังงามเลย
เออโอ้มีตัวงามมีตัวใหญ่ๆเลยบาทนี่ อ้าวเหลืออีกรอบนึงครับเหลืออีกรอบนึง รอบเบิ่งรอบที่สี่ว่า ผู้ใดสิเป็นผู้มานกว่ากันมื้อนี้เนาะครับเนาะระหว่างพ่อใหญ่ตัวกับบ่าวแพ้เฮา
กำลังมาปลากำลังมา
ปลาก็กำลังเริ่มมาแล้วครับ
อย่าบอกขึ้นขึ้นอยู่บท
อ้าว อ้าวรอต่อไปครับรอบที่สี่รอบตัดสินครับ
นี่ลงแล้วขึ้นแล้วบาดเดี๋ยวไอ้ตัวสองว่าครึ่ง
รอรอบตัดสินครับ มาแล้วครับมาแล้วครับรอบที่สี่รอบสุดท้ายของพ่อใหญ่ตัวเฮาแล้วครับ ผู้แข่งกันขัน หาปลาหมานอยู่ท่าปกห้วยม่วง ที่แม่น้ำโขงมื้อนี้ครับก็มาเบิ่งเลยครับมาเบิ่งเลยครับ ว้า
ลงเลียง
โอ้พ่อใหญ่ตัวรอบสุดท้ายรอบที่สี่บ่มีหยังพ่อโตเด้อพี่น้องเด้อ รอบสุดท้ายรอบที่สี่พ่อใหญ่ตัวบ่ได้ปลาพ่อโต
อะไร ใจเหรอเนี่ยอุตส่าห์โอ้บอกว่าเต็มที่
เฮ็ด แล้วบาดนี้
แม่บอกว่าเนี่ยบอกโอมาเด้อ
กะล่อกะล่อตั้งแต่ผู้ แข่งขันเพิ่นเข้ามาครับบ่าวแพ้เฮารอบที่สี่คือกัน ติดตามกันไปแหละครับ กะล่อครับล่อครับอีกบ่ดนครับตอนนั้นก็เข้ามาก็ฮู้ผล สรุปแล้ว
บอกมาเลย
ว่าพ่อใหญ่ตัวสิได้จักโลบ่าวแพ้สิได้จักโลเนาะครับมื้อนี้เนาะ
มึงแล้ว
เอาก็รอติดตามครับ
ไปแล้วมันย่านบ่
รอติดตามไปอีกบ่ดนครับ
โอ้ยปลาตาย พระเจ้าไปเบิดแล้วบ่หัน
ไปเบิดแล้ว
บ่ได้ให้ค่าเอ็มร้อยสปอนเซอร์เลยบาท
เอ้ย มาแล้วครับมาแล้วครับรอบที่สี่รอบสุดท้ายแล้วครับของคู่แข่งขันมื้อนี้
อ่า
ว่าบ่าวแพ้เฮาสิได้มานบ่หรือจังได
ตัวหนึ่งครับตัว
ก็มาเบิ่งนํกันเลยครับเด้อ
แต่หุ้โตเองบ่เฮ้ยคือบ่
เอฟซีเสียในเด้อซื้อมาฝากในเด้อ
เด้อครับเด้อตัวเดียวรอบสุดท้ายรอบที่สี่ครับ
กินเบิดบ่เลยเพิ่นดองนี่แพ้
รอบที่สี่ตัวเดียว
บ่าวแพ้ได้ตัวหนึ่ง
ดองสิกินเบิดบ่นี่
จบครับ
จบแล้วอันนี้สร้างเบิ่งแล้วบ่ปลา
แพ้เพิ่นเลยแหละเพิ่นได้ไล่กว่าแล้ว
ยังกับยายยังกับตามพ่อให้ดองมากินก่อนเอา
ปลาหาโตนี่
เอาน้ำบักแซ่บมาให้เรานำ
ห้าตัว
เอา
ประมาณประมาณโลครึ่งเนาะ
ครับโลก
เออบ่าวแพ้ได้เพิ่นว่าได้โลครึ่งครับ อ่ารอบที่สี่รอบสุดท้ายแล้วครับผลการแข่งขันมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ
เนี่ยก็มีเราบอกอยู่
ผลการแข่งขันมื้อนี้ก็รอบสุดท้ายรอบที่สี่แล้วครับบ่าวแพ้ได้โลครึ่งครับ
เออให้เราเมื่อจังอันนี้เราไปได้เมื่อ
ขังไว้ก่อนบ่
เบิ่งอีก ครั้งไว้ก่อน
พ่อเลยได้คนพ่อเลยได้
ทางพ่อใหญ่ตัวเฮาก็ได้
เท่าไรเลย
พ่อแล้วก็
ทางพ่อใหญ่ตัวเฮาได้สองกิโลครึ่งครับ
นั่ง
ก็เป็นนั้นว่าพ่อใหญ่ตัวเฮา
จะแคบไปนี่ก็ได้
ได้แชมป์ไปมื้อนี้เนาะครับพ่อใหญ่ตัวเฮา
เทศบอกให้อยู่
ถือว่ามวยสดบ่ผ่านมวยเก่าครับคันเป็นมวยก็ได้
เออแผ่เหลี่ยมแผ่เหลี่ยม
แพ้ แพ้เหลี่ยมแพ้นี่ นี่กับพ่อใหญ่ตัวเฮาเป็นผู้ชนะการหาปลามานมานี่
มือนี่ก็แพ้แล้วเมื่อวานก็แพ้แล้ว
อ่า
ว่าแล้ว
การหาปลาหมานของวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะครับคู่ระหว่างบ่าวแพ้กับพ่อใหญ่ตัวเฮา
อ่า มาขาซิ่งนี่แพ้เลยแพ้แพ้ตั้งแต่ยังจะได้โซกอยู่
ผู้บ่าวแพ้กับพ่อใหญ่ตัวเฮาสรุปว่าพ่อใหญ่ตัวเฮาชนะไปเนาะครับเนาะเอา
มือเหนียวที่ลอยครับที่ลอยเด้อใช้งานเด้อมือ
ก็ขอแสดงความ ดีใจกับผู้ชนะแหละครับ สำหรับผู้แพ้ก็สู้ต่อไปครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องด้วยครับเด้อ ที่เขามาเบิ่งมาชมก็ซอยกดไลค์กดแชร์ให้พาไปเบิ่งไปรวยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พาพี่น้อง พบกันแต่เพียงซ้ำนี้ครับสำหรับแซมเฮากับมื้อนี้ครับเอาขอแสดงความดีใจนำครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ